มาเห็นหลายคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าไอ้ตัวเอกสารหลักฐานแห่งหนี้เป็นยังไงนะครับหลายคนจำไม่ได้เพราะนานไปแล้วแล้วก็หลายคนไม่ได้เก็บไว้นะครับก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเนาะเอกสารทุกอย่างนะตราบใดที่ยังไม่ได้ชำระเงินให้เก็บไว้ก่อนสำรองไว้ ตั้งแต่โน่นตั้งแต่เนิ่นแล้วตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้ไปขอเขาเขาก็ยังดึงให้เราไม่ได้หรอกเนี่ยมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่ครับ มันเป็นหน้าตาอย่างนี้อ่ะแล้วพอคนที่ไม่ได้เก็บไว้เดี๋ยวจะต้องถามเข้ามาอีกว่าแล้วจะไปขอได้ที่ไหนยังไง คือตอนเนี้ย ขอไม่ได้ทุกช่องทางเลย มันเราได้แค่แต่ต้องลองติดต่อเข้าไปที่สำนักงานเขาถ้าเราไม่ได้นะถ้าเราไม่มีเก็บไว้ให้เราไปนึกดูครับว่าตอนที่เรายื่นเนี่ย เรายื่นแบบไหนเราเอาไฟล์เอกสารหรือว่าเอาถ่ายเอกสารตัวนี้ไว้ไหม ลองนึกดูนะครับหลายคนไม่เก็บนะฮะแล้วก็ หรือไม่ก็ต้องลองติดต่อดูนะฮะที่สำนักงานใหญ่อย่างเดียวนะแต่ผมเชื่อว่าไอ้ข้อมูลตัวนี้มันอยู่ในฐานข้อมูลเขาอยู่แหละนะครับหรือไม่ก็ติดต่อที่กองฟื้นฟูกิจการดูนะครับหาวิธีติดต่อดูนะครับที่กองฟื้นฟูกิจการถ้าไม่มีเก็บไว้นะครับผมว่าตัวนี้มันจะช่วยเป็นหลักฐานมูลหนี้ที่สำคัญได้ ในการยื่นทวงหนี้ต่อไปที่กปว.ถ้าเกิดต้องไปกปว.นะมันเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับ อันนี้นะครับ มันเป็นแนวทางนะฮะตอนนี้แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่าเขาจะใช้เอกสารอะไรบ้าง ถ้าคนที่มีหน้ากรมธรรม์อันนี้ก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีหน้ากรมธรรม์อย่างน้อยมีอันนี้ก็ยังดีนะครับประมาณนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะมันจะบอกเลขบัตรประชาชน เลขกรมธรรม์ ชื่อนามสกุลเลขหลักฐานแห่งหนี้แล้วก็ยอดหนี้รายละเอียดหนี้นะฮะ นะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆหน้าตาอย่างนี้ครับหลักฐานแห่งหนี้ที่เราเอาไปแนบยื่นขอรับชำระหนี้ตอนที่เขาฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับผมใครจำไม่ได้นี่ครับตัวนี้ครับสวัสดีครับ